ใครที่มีอายุใกล้จะถึง 55 ปีหรือถึง 55 ปีแล้ว และจะต้องไปขอรับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมฟังทางนี้นะคะ พี่หน่อยจากประสบการณ์จริง ตอนแรกเข้าใจว่าพออายุครบ 55 ปั๊บ เราก็จะไปประกันสังคมเลยนะคะทำงานวันสุดท้ายเสร็จไปประกันสังคมเลย ซึ่งก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าไปถึงประกันสังคมแล้ว เขาก็เช็คสิทธิ์บอกว่าเรายังไม่สามารถมีสิทธิ์ตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี้ยยังไม่ได้แจ้งชื่อเราออกจากระบบการทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็เลยติดต่อประสานงานกับทางบริษัท ซึ่งก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องได้รับเงินเดือนในเดือนกรกฎาคม และค่าคอมมิชชั่นในเดือนสิงหาคม เราจะสามารถไปได้อีกครั้งในเดือนกันยายนนะคะ พอถึงเดือนกันยายนประมาณวันที่ 12 พี่หน่อยก็เลยไปประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งพอไปประกันสังคมคราวนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกเช็คสิทธิ์ได้อะไรได้นั่งกดบัตรคิว พอไปนั่งที่เจ้าหน้าที่ปั๊บเขาก็บอกว่าขอโทรศัพท์ด้วย แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันของประกันสังคม www.sso ขึ้นมา เสร็จแล้วจำรหัสได้ไหม พอดีเครื่องอ่ะเขาบันทึกอัตโนมัติอยู่แล้วก็เลยโชคดีไปเข้ารหัสได้เลยเข้าประกันสังคม เข้าบำนาญชราภาพ เข้าขอรับสิทธิ์ตามขั้นตอนกระบวนการที่ในแอปพลิเคชันบอก เสร็จสรรพไม่เกิน 2 นาที เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเรียบร้อยแล้ว เงินจะเข้าในเดือนถัดไป ซึ่งผ่านมาเราไปวันที่ 12 พอวันที่ 16 มีหนังสือจากประกันสังคมมาว่าคุณจะได้รับเงินเดือนของทุกเดือน ยอดเท่านี้ ซึ่งเร็วมาก ก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่า ให้ทุกคนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของประกันสังคมไว้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยหลังจากที่เช็คสิทธิ์กับทางบริษัทต้นสังกัดของเราว่าเราเอาชื่อออกจากระบบการทำงานของเราหรือยัง เท่านั้นเลยไม่ยากเลยนะคะ ส่วนรายได้ที่จะได้ก็เดี๋ยวจะแนบไว้คร่าวๆที่เขาแจ้งมาก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากนะแต่หนังสือที่เขาส่งมาเขาก็จะบอกว่าเราสามารถอุทธรณ์ได้ถ้ารายได้ไม่ตรงภายใน 30 วัน ก็เขามีแบบฟอร์มให้แจ้งกลับ ก็เท่านี้เองอายุครบ 55 ปี ถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากให้ตอบในข้อมูล ซึ่งอาจจะพูดไม่หมด ก็ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ยินดีตอบคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ